Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับตอนนี้ปาล์มอยู่ที่ Hard Rock Cafe Bangkok กับงานนี้นะครับเปิดตัวคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปี The Legend of the Guitar เป็นคอนเสิร์ตที่รวมตัวศิลปินตั้งแต่ยุค แปดสิบ จนถึงปัจจุบันครับเดี๋ยวเราไปถามพี่ๆศิลปินกันดีกว่านะครับว่ากว่าที่เขาจะโด่งดังมาจนเป็นตำนานเนี่ยเขาใช้เวลาตำนานเท่าไหร่
เต็มคาราเบล
ปรากฏการณ์คอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของวงการดนตรีไทยที่ ห้า ปีจะจัดสักที ตอนนี้เราต้องไปถามแม่งานกันก่อนเลย
เริ่มเลย
สวัสดีครับพี่บุ๋มครับคอนเสิร์ตครั้งนี้มีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งยุค
ครับ
ไม่แบ่งแนวเพลงด้วยอะแล้วก็จะมีการ featuring กันแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
เกินปุยมุย
อย่างที่บอกว่าศิลปินเนี่ยเยอะมาก
อ่า
กี่ชีวิตครับ
ยี่สิบศิลปินร้อยกว่าชีวิตอ่ะ
เต็มคาราเบล
โอ้คอนเสิร์ตครั้งนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
สิบสองชั่วโมงจัดไปเต็มๆไปนอนเสร็จแล้วตื่นขึ้นมาอ่ะยังเล่น
เต็มคาราเบล
อ่ะ
ต่อ
อ่ะสั่งรถบ้านด่วนฮะตอนนี้ <laughs> สุดท้ายครับให้พี่บุ๋มฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วย อยากให้มาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ร่วมกัน
คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับพี่ปูเตรียมเพลงอะไรมาให้แฟนๆบ้างครับ
จริงๆมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกจนถึงอัลบั้มชุดล่าสุดนะครับเพราะว่าเราก็จะเรียงๆกันมาเลย
ครับผม
เต็มคาราเบล
ให้พี่ปูเนี่ยสักท่อนหนึ่งฮะโชว์ให้แฟนๆพอร้องปุ๊บพี่ปู
ครับ
back head เลยฮะ
คำว่ารักมันร้ายกับเธอ
เหมือนกับไปเป็นตอนอยู่มัธยมเลย <laughs> คอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตำนานเนี่ยพี่ปูใช้เวลาตำนานไหมครับ
ครับ พี่ตำมาตั้งแต่ชุดแรกแล้วนะครับ
โอ้เหรอฮะ
ก็ตำมาเรื่อยๆครับตำทีๆครับผม
เอออันนี้พี่ตำเพลงหรือว่าตำอะไรฮะ
ตามทุกสิ่งตามทุกสิ่ง
ตำทีทีแบบนี้เองถึงกลายมาเป็นตำนานเนอะพี่ปู
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
พูดถึงตำนานเสียงหวานแล้วก็ต้องยกให้กับพี่ตุ๊กคนสวยคนนี้เลย
เกินปุยมุย
คอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ตุ๊กเตรียมความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆบ้างครับ
อย่างหนึ่งที่เวลาศิลปินเจอกันเยอะๆ เละแน่นอนค่ะหลังเวที อันนี้คือความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นคิดดูสิคะว่าคนดูจะมีความสุขอีกสักแค่ไหน
เอ้ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพลงไหนฮะที่พี่ร้องไปแล้วแฟนคลับจะรู้เลยว่าเพลงนี้คือของพี่ตุ๊กครับ
ขอให้มีแค่ใครคนหนึ่ง
ฮัลโหลแม่หนูเจอเพลงที่แม่ชอบด้วย <laughs> แล้วกว่าที่พี่จะมาเป็นตำนานเนี่ยพี่ใช้เวลาตำนานไหมฮะ
พี่ไม่ได้ตำนานแล้วนะคะก็คราวนี้แหละค่ะ
จ้าเชื่อแล้ว
จะได้มาตำกันที่นี่แหละค่ะ
เต็มคาราเบล
เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยสวยสะดุ้ง
นั่นนะท่าตำหรือว่าท่าบทมาครับพี่ตุ๊ก
ความพิเศษในงานที่พี่จะเตรียมไปให้กับแฟนคลับพี่เตรียมอะไรไปบ้างครับ
โชว์อื่นครับพิเศษแล้วโชว์เราก็ยอมไม่ได้ เ
เอา
อ่า
ดี๋ยวเตรียมตัวเจอโชว์แขกรับเชิญของผมได้เลย
แล้ว เต็มคาราเบล
มีแอบเซอร์ไพรส์ในงานแน่นอนนะคะแล้วเพลงอะไรฮะที่พี่ร้องแล้วทุกคนจะต้องรู้เลยว่านี่คือ Golf F Hero ครับ
น่าจะเป็นเพลงจำเลยรักครับ
สักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะนิดนึง
จำเลยอย่าแยงหากยังไม่มีนั่นแน่
และอย่างที่บอกครับว่าที่นี่คือคอนเสิร์ตระดับตำนานกว่าพี่จะมาเป็นตำนานอ่ะพี่ใช้เวลาตำนานไหมฮะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นตำนานนะครับแล้วแต่ว่าตำอยู่เรื่อยๆ
ตำอะไรครับพี่
ตำงานให้มันละเอียด
เชื่อแล้วครับว่าพี่ตำละเอียดจริง
ตัวตึง
คอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ได้เตรียมเพลงหรือเตรียมความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆบ้างครับ
ผมว่ามันคือการ featuring กันข้ามรุ่น
อันนี้แสดงว่าแอบเซอร์ไพรส์เพลงของพี่เนี่ยแฟนๆได้ยินแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นลิปตาเนี่ยต้องเพลงอะไรครับ
ผมให้เป็นเพลงทักครับแล้วกัน
สักท่อนนะครับ
ทักครับ Baby What's up
ท่อนเดียวจริงคอนเสิร์ตในครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นตำนานกว่าจะมาเป็นลิปตาในทุกวันนี้พี่ใช้เวลาตำนานไหมฮะ
ก็นานอยู่นะ ตอนแรกก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนแล้วก็ใส่เว้ยใส่ไป
อันนี้คอนเสิร์ตเขาไม่ใช่น้ำพริกฝากถึงแฟนๆที่จะมาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยครับ
คอนเสิร์ต สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เที่ยงวันยันเที่ยงคืน คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงนะ เพราะฉะนั้นมากันเยอะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ